เที่ยวโฮจิมินห์ สี่ ชั่วโมงไปไหนได้บ้างมาดูกันค่ะ ครั้งนี้เราแวะเปลี่ยนเครื่องที่โฮจิมินห์เลยมีเวลาออกไปเที่ยวนิดหน่อย เริ่มกันที่โบสถ์สีชมพูยอดฮิต เราเลือกมาร้านอาหารตรงข้ามเพื่อจะได้ถ่ายรูปโบสถ์สวยๆ ร้านนี้เป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่เพิ่งเปิดได้ไม่นาน มีดาดฟ้าให้เราขึ้นไปถ่ายรูปได้ด้วย ภาพก็ประมาณนี้เลยค่ะ ใครสายเดินชมเมืองแบบเราก็แนะนำให้ลองเดินดูนะคะ ข้ามถนนมาฝั่งโบสถ์เดินตรงมาเรื่อยๆประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร เราจะเจอกับ hochiminhbookstreet เป็นถนนชิคๆที่วัยรุ่นชอบมาถ่ายรูปกัน ถนนเส้นนี้เต็มไปด้วยร้านอาหาร คาเฟ่ ร้านหนังสือ และร้านของฝากน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ ใครชอบงานแฮนด์เมด งานคราฟต์ โปสการ์ด แมกเนต บอร์ดเกมต่างๆ ห้ามพลาดเลยค่ะ มีให้เลือกเยอะมากๆ เดินทะลุถนนมาเราจะเจอกับโบสถ์นอสเทอร์ดัม แต่เขาปิดปรับปรุงอยู่นะคะ เลี้ยวซ้ายมาหน่อยเราจะเจอกับ saigonpostoffice หรือไปรษณีย์กลางนั่นเอง เสียดายที่เราไม่มีเวลาเดินเข้าไปดูข้างในค่ะ เพราะว่าสวยมากๆเลยนะคะ เลยได้ถ่ายแต่รูปข้างนอกมาอย่างเดียวค่ะ โชคดีที่เราได้เจอคนร้องเพลงเปิดหมวกด้วย ยืนฟังเพลินเลยค่ะทุกคน เขาร้องเพราะมากๆ เดินเล่นหาร้านอาหารเย็นกันดีกว่า มาจบที่ก๋วยเตี๋ยวไก่ กับข้าวมันไก่หน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ ปิดท้ายด้วยพิซซ่าเวียดนามริมทางก่อนกลับสนามบินอีกสักชิ้น นั่งกินริมถนน ได้ฟังเพลงเพราะๆ ก็ผ่อนคลายดีไม่น้อยเลยค่ะ
อันนี้คือสิ่งใดรือ เนยหรือเปล่า หรือชีส แต่คนข้างๆบอกโยเกิร์ต เอ๊ะ เนยหรือเปล่า เหมือนเนยนะ ขนมเบื้องหรือ
Và tiếp tục chương trình, xin mời các quý tử. A fantasy to help me through the
หวังว่าจะชอบกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ